กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผม ARTcom นะครับผมก็วันนี้จะมาสอนรับตัวละคร เจ้าหน้าที่นะครับหรือ OFFICER นั่นเองนะครับก็คือผมเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วแต่ว่ามันนานมากๆแล้วในชื่อคลิปนั้นก็เขียนไม่ว่าสอนรับตัวคาร์บอยนะครับเพราะว่าแต่งกายมันแต่งกายเหมือนตัวละครคาร์บอยนะครับแล้วผมแบบก็เลยไม่รู้ก็เลยไปแปลดู OFFICER มันแปลว่าเจ้าหน้าที่ก็เลยแบบ โอเคครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยมันนานมากๆแล้วนะครับตอนที่ OFFICER มาแรกๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นคือผมก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคซึ่งวิธีการรับตัว OFFICER นะครับหรือเจ้าหน้าที่ค่อนข้างที่จะรับง่ายมากๆนะครับอันดับแรกผู้เล่นมือใหม่เนี่ยก็ยังจะไม่มี OFFICER เลยนะครับทำไงก็คือให้เราทำการเล่นตัวละครอะไรก็ได้1ตัวนะครับเอาตัวละครก็ได้ไปเล่นด่านธรรมดานะครับประมาณนี้ด่านธรรมดาตรงนี้แต่ว่าคุณต้องไปรับ quest ที่ กระดานรายงานได้กระดานงานนะครับก็คือ quest นั่นแหละครับก็เล่น quest ทั้งหมดประมาณตอนนั้นที่ผมเล่นประมาณ10 quest นะครับถึงปลดล็อกตัว OFFICER ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงนั้นมันมี bug ของส่วนเรื่องที่ว่าเล่น quest ตรงเนี้ย เล่น quest ตรงนี้ครับเล่นเรื่อยๆแล้วมันก็ คือมันเล่นได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะปลดล็อกให้แต่ปัจจุบันผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะ quest หลักๆของมันเนี่ยจะ10 quest หรือเปล่าอาจจะเพิ่มขึ้นไปอะไรก็ได้นะครับก็คือวิธีการรับก็แบบที่ผมพูดไปก็คือ1ในคลิปนั่นแหละครับก็คือ1คุณให้ไปรับ quest อะไรก็ได้1 quest ตรงนี้ทำภารกิจตรง quest นี้ครบ10 quest นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับมันก็จะ officer ก็จะหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเด้ง มาของส่วนของอีเมลตรงนี้นะครับก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับก็จะเด้งให้เรามา ไม่ใช่มันก็จะเด้งมาให้เราตรงนี้นะครับผมให้เรารับตัวละครฟรีๆไปได้เลยนะครับให้เราเล่นด่านธรรมดาด้วยนะครับประมาณนั้นเล่นให้ ชนะด้วยหรือเปล่าก็ น่าจะชนะเดี๋ยวนะถ้าเป็น quest อันแรกนะถ้าเป็น quest แรกนี่ต้องชนะนะครับ แต่ถ้าเป็น quest ทั่วไปก็ไม่ต้องชนะก็ได้นะครับหรือแค่มันเนี่ยแค่ฆ่าโครงกระดูก15ตัวอะไรเนี่ย หัวฟักทอง10ตัวนะครับประมาณนี้นะครับก็วิธีการรับตัวละครเจ้าหน้าที่นะครับก็มีเท่านี้นะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แต่ว่าผู้เล่นมือใหม่ก็บางคนก็ยังไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทำคลิปนี้ไว้เผื่อคนที่ ผู้เล่นมือใหม่นะครับก็บ๊ายบายครับผม